หลังจากที่ CTV Thailand เราประสบความสำเร็จจากการติดตั้งกล้องบนบั้งไฟตะไลยักษ์ บ้านกุดว่า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อถ่ายทำตั้งแต่ฐานจุดขึ้นไปบนฟ้าจนลงสู่พื้นดิน ไม่ว่าจะเป็นตะไลแสน ตะไลล้าน ตะไลสองล้าน และตะไลสิบล้าน การขึ้นของตะไลนั้นจะเป็นแบบควงเป็นเกลียวสว่าน และไม่ว่าตะไลนั้นจะใหญ่ สั่น แกว่งเพียงใด เราก็สามารถถ่ายทำได้สำเร็จเกือบทุกครั้ง แทบจะบอกได้ว่าสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ เมื่องานชิ้นนี้ประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ก็ถือเป็นนิมิตหมายอันดี ที่จะทำงานที่ท้าทายขึ้นอีกค่ะ กว่า สิบ ปีที่ผ่านมา CTV Thailand เราได้มาถ่ายทำงานประเพณีบุญบั้งไฟ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด และได้นำภาพจากมุมกล้องที่หลากหลายมาฝากท่านผู้ชมตลอดมา ทั้งมุมภาพจากโดรน และมุมภาพจากกล้องภาคพื้นดินอีกหลายมุม ที่ถ่ายภาพตั้งแต่ฐานจุดบั้งไฟขึ้นไปบนฟ้าสุดลูกหูลูกตา ด้วยประสบการณ์ที่หลากหลาย ประกอบกับการสร้างสรรค์การถ่ายทำตลอดเวลา ทำให้เรามองเห็นโอกาสที่จะได้มุมภาพจากบั้งไฟตั้งแต่ขึ้นสู่ท้องฟ้าจนลงมาสู่พื้นดิน ในขณะที่เราถ่ายทำเมื่อปีที่แล้วค่ะ เราก็มีความตั้งใจที่จะติดตั้งกล้องถ่ายทำกับบั้งไฟจริงๆ โดยการติดตามกล้องจากบั้งไฟที่ไกลหลายกิโลเมตร เครื่อง จี พี เอส ระบบติดตามบั้งไฟ จึงมีความสำคัญและเป็นพระเอกในงานนี้เลยทีเดียว หนึ่งปีผ่านไป เรากลับมาพร้อมกับอุปกรณ์ถ่ายทำพิเศษ ที่สามารถรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่อาจควบคุมได้อย่างสบาย เช่น บั้งไฟระเบิด การกระแทกอย่างรุนแรง หรือแม้กระทั่งตกน้ำลึก ด้วยระบบซีโนลิงก์อย่างดี และบีบอัดด้วยน็อตถึงหกตัว โดยกล้องที่ติดกับบั้งไฟจะได้รับการกระทบกระเทือนน้อยที่สุดค่ะ เพื่อให้ได้ภาพที่ดีที่สุดมาฝากท่านผู้ชมกัน ตั้งแต่บั้งไฟออกจากจุดพักไปยังฐานจุด จากฐานจุดขึ้นสู่ท้องฟ้า จนลงสู่พื้นดินเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดยังไงล่ะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่ทีมงานเราติดตั้งกล้องและ จี พี เอส กับบั้งไฟ และทดสอบระบบแอปพลิเคชัน จี พี เอส วัน บนสมาร์ทโฟนหลายครั้งจนมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอ ปอร์เซ็นต์ บั้งไฟติดกล้องและ จี พี เอส ของเราก็พร้อมที่จะออกจากฐานพักบั้งไฟสู่สนามจุดแล้วล่ะค่ะ ก่อนที่บั้งไฟจะออกจากฐานพัก เราได้กด record กล้อง การบันทึกภาพเกิดขึ้นแล้ว และส่วนของ จี พี เอส ก็พร้อมใช้งาน ขณะที่บั้งไฟเดินทางออกจากฐานพักไปสนามจุด จี พี เอส จับความเร็วได้ สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง มุ่งหน้าสู่สนามจุด แล้วสัญญาณก็หยุดอยู่กับที่ และหายไปในที่สุดภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาที แต่ในความเป็นจริง บั้งไฟได้ถูกจุดทะยานขึ้นไปบนฟ้า ลงสู่พื้นดิน ห่างจากฐานจุดไปหลายกิโลเมตร เสร็จสิ้นกระบวนการแล้ว ด้วยความเร็วของการขึ้นไปบนฟ้าของบั้งไฟ ประกอบกับความสูงจากพื้นดินที่เกิน หนึ่ง กิโลเมตร อาจทำให้สัญญาณ จี พี เอส หายไปได้ ในการติดตามบั้งไฟ แน่นอนย่อมลำบากเป็นทวีคูณหลายร้อยเท่า การคาดเดาไปตามทิศทางองศาที่บั้งไฟตกไม่ใช่เรื่องง่าย ในระยะที่บั้งไฟเดินทางเกินกว่า ห้า กิโลเมตร บั้งไฟอาจตกในป่าเขา แม่น้ำ ทุ่งหญ้า ทุ่งนาหรือท้องไร่ก็เป็นได้ มันไม่ง่ายเลยที่จะค้นหาในเวลาเพียงไม่กี่วัน ความหวังหนึ่งเดียวของเราคือ จี พี เอส นำทาง แต่ จี พี เอส หยุดการทำงานตั้งแต่ฐานจุดบั้งไฟ เราจึงสันนิษฐานว่าก่อนบั้งไฟขึ้น น่าจะมีการสั่นอย่างรุนแรงจนซิมการ์ดใน จี พี เอส เคลื่อนไป ทั้งที่ซีลติดแน่นหนาจนมั่นใจแล้ว เราค้นหาบั้งไฟไปอีกสองวัน มีคนในพื้นที่อาสาช่วยเราหลายคน ค้นหาทุกพื้นที่ที่บั้งไฟอาจตกในรัศมี สามถึงแปด กิโลเมตร ก็ไม่มีวี่แววว่าจะพบ ท้ายสุดความหวังที่เรามีก็ค่อยๆลดลงจนแทบจะหมดสิ้น วันที่สองของการตามหากล้อง มีคนคิดนอกกรอบกระซิบเราว่า ทำไมไม่ให้คนที่มีญาณพิเศษช่วยดู ในพื้นที่ภาคอีสาน คนในพื้นที่จะทราบว่า ใครจะชี้แนะแนวทางเราได้ ขณะนั้นคนที่อาสาช่วยเราก็ยังตามหากล้องอยู่ เราจึงตัดสินใจถามคนในพื้นที่ว่า ที่ไหนมีหมอดูบ้าง เขาชี้ไปตัวอำเภอพนมไพร แถวแถวธนาคารออมสิน ที่แรกที่เราจะไปดู ท่านหยุดการดูแล้ว แต่โชคดีที่ท่านเมตตาแนะนำว่า บ้านข้างๆมีแม่หมอมีอายุ ดูไพ่ยิปซีได้ เราจึงตัดสินใจรีบไปพบทันที คำทำนายทายทักมากมาย ไม่ว่าจะเรื่องอดีตภพภูมิเก่าจนถึงบั้งไฟ ปรากฏออกมาหมดจากไพ่ที่ถูกเลือก สิ่งที่แม่หมอฟันธงลงไปว่า ทั้งบั้งไฟและกล้องพร้อมอุปกรณ์ที่เรากำลังตามหานี้ กำลังตามหาเจ้าของ กำลังหาทางกลับคืนเจ้าของ คำทำนายนี้ทำให้เรางุนงงไปชั่วขณะหนึ่ง แล้วเราก็ถามต่อไปว่า กล้องจะมาวันไหน แม่หมอขอดูอีกครั้ง แล้วตอบเราว่า กล้องจะปรากฏในวันนี้ จะเห็นอุปกรณ์ชุดนี้ในวันนี้ มันจะเป็นไปได้อย่างไร ในเมื่อสัญญาณ จี พี เอส หาย ทุกอย่างหายไปหมด คนที่ช่วยตามหาก็ยังหากล้องไม่พบ ช่วงเวลาคล้อยบ่ายของการตามหากล้องวันที่สอง คนที่อาสาช่วยเราตามหากล้อง กำลังตามหากล้องที่หมู่บ้านถ้ำพระ ซึ่งห่างจากฐานจุดบั้งไฟประมาณ ห้า กิโล จี พี เอส ถ้าวัดระยะทางจากการขับรถลัดเลาะเข้ามาหมู่บ้าน ก็เป็นระยะทางประมาณ แปด กิโลเมตรได้ เราไปรอทีมอาสาช่วยเราที่ศาลารับแขกบ้านผู้ใหญ่บ้าน บัดนี้เวลาล่วงเลยไปถึงบ่ายสี่โมงแล้ว คำทำนายที่บอกว่าจะเห็นกล้อง ยังไร้วี่แววที่จะเป็นจริง อยู่ดีๆทีมงานเราก็พูดขึ้นว่า ทำไมสังหรณ์ว่ากล้องกำลังจะเห็น กำลังจะได้กลับคืนมาจริงๆ ทำไมไม่ลองเช็ค จี พี เอส ดู หัวหน้าทีมจึงลองเช็คระบบ จี พี เอส วัน ดู ปรากฏว่าอุปกรณ์ จี พี เอส เราฟื้นคืนชีพจริงๆ ในเวลาบ่ายสามโมง และขณะนี้ก็ผ่านมาแล้วหนึ่งชั่วโมง เป็นเวลาบ่ายสี่โมงเย็นแล้ว เราคิดและเข้าใจเองไปต่างๆนานาว่า คงมีคนนำอุปกรณ์ไปแล้ว ไม่น่าจะได้กลับคืน แต่ไม่ว่าเราจะตรวจสอบกี่ครั้ง แบตเตอรี่ของ จี พี เอส ยังเหลือเท่าเดิม และห่างจากจุดที่เราอยู่เพียง สามกิโลเมตรครึ่งเท่านั้น เราขับรถไปตามพิกัดที่ จี พี เอส ปรากฏ แต่รถไม่สามารถไปถึงที่หมายได้ เนื่องจากบริเวณนั้นเป็นท้องทุ่งนา ประกอบกับบางแห่งมีน้ำขัง ต้องเดินเท้าเข้าไปเท่านั้น เหลือระยะทางอีกเพียง เจ็ดร้อย เมตร ก็ถึงเวลาพลบค่ำ คนที่อาสาช่วยเราขอดูภาพจากระบบ จี พี เอส วัน และถ่ายภาพไว้ เพื่อช่วยตามหาอีกทาง เราบอกคนที่อาสาว่า รุ่งเช้ารอไปกู้พร้อมกัน แล้วเราก็ตัดสินใจกลับที่พัก และวางแผนเตรียมค้นหากล้องในช่วงเช้าของวันถัดไป พอถึงตอนเช้า ระบบ จี พี เอส วัน เห็นเครื่อง จี พี เอส เคลื่อนที่จากเดิม สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นเพิ่มความเร็วเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ กิโลเมตรตามลำดับ เดินทางจากท้องทุ่งนาเข้ามาในหมู่บ้าน เราพบกับคนที่อาสาช่วยเราขับรถจักรยานยนต์นำกล้องติดมือมาด้วย เราได้สอบถามการเดินทางของเขา ก็พบว่าช่วงความเร็ว สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้น เขาเดินนำกล้องจากจุดที่ตกกลางทุ่งนา มาถึงถนนทางเข้าทุ่งนา ด้วยถนนหนทางยังไม่ค่อยดี ขับรถเร็วไม่ได้ จึงขับช้าๆ ด้วยความเร็วประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อถนนดีขึ้นเรื่อยๆ จึงสามารถขับรถจักรยานยนต์เร็วขึ้นได้ เขาเล่าว่า บั้งไฟตกพาดผ่านทุ่งนาของชาวบ้าน ทำให้ต้นข้าวเสียหาย ชาวบ้านไปพบเข้าจึงจับหางบั้งไฟ โยนไปพาดกับคันนา ด้วยไม่มีความจำเป็นต้องถนอม เพราะบั้งไฟไม่ได้ใช้แล้ว และก็ไม่ได้สังเกตว่ามีกล้องติดมาอีกด้วย เมื่อมีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้นอีกครั้ง จี พี เอส ก็ทำงาน เราเลือกใช้กล้อง GoPro ในการถ่ายทำครั้งนี้ แต่สาเหตุที่ทำให้เราไม่ได้ภาพกลับมานั้น เราได้รับคำตอบจากบริษัทว่า กล้องจะหยุดการบันทึกทุกๆ สิบหกถึงสิบแปด นาที ต้องนำกล้องมาตรวจเช็คตั้งค่าเฟิร์มแวร์ใหม่ จึงจะใช้งานได้นานขึ้น มันเป็นเรื่องเกินกว่าที่เราจะคาดคิดอีกแล้วค่ะ เพราะปกติเราถ่ายทำแค่ ห้าถึงสิบ นาทีต่อครั้งก็เพียงพอ และยังไม่เคยถ่ายทำนานเท่าครั้งนี้มาก่อน ทางเรากำลังจะส่งกล้องทั้งสองตัวไปให้กับบริษัทตรวจสอบ ถึงสาเหตุของการไม่บันทึกภาพ ทั้งๆที่กล้อง GoPro มีแบตเตอรี่เต็ม ทางบริษัทก็พร้อมและยินดีที่จะตรวจสอบให้ แต่หลายท่านอาจคิดว่า อาจเป็นเพราะเราไม่ได้บวงสรวงขอขมาเทวดาเจ้าที่ก่อน ก็อาจเป็นไปได้ ที่ทำให้ จี พี เอส กับกล้องไม่ทำงานพร้อมกัน ซึ่งโอกาสเป็นไปได้น้อยมาก อย่างน้อยต้องเหลือตัวใดตัวหนึ่งไว้ให้เราได้อุ่นใจบ้าง สุดท้ายนี้ ถ้าเรามีโอกาสมาถ่ายทำอีก เราจะไม่พลาดที่จะทำพิธีขอขมาเทวดาเจ้าที่ก่อนอย่างแน่นอน และครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียนที่เราจะจดจำไปตลอดชีวิต เราขอนำภาพบรรยากาศเบื้องหน้า เบื้องหลังการถ่ายทำมาฝากท่านผู้ชมกันก่อนนะคะ ไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่ เราค่อยกลับมาพบกันอีก เราเชื่อว่าจะมีภาพที่สมบูรณ์มาฝากท่านผู้ชมอย่างแน่นอน สวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับคุณอาทิตย์ขาวทองด้วยครับ ครับ ซี ที วี Thailand มี จี พี เอส อีกด้วย
ครับใจเย็นนะ น้องๆนะครับ
ติดกล้องสูงไปพร้อมสามสองหนึ่ง
วัน
two three go อันอันท่านประกอบว่าคิดกองเนี่ย
เออมันมีฐานเพียงนั่นครับเเราก็ให้เกียรตินะครับเพราะว่า
คิดกระบอกไปไง
บั้งไฟเราเนี่ยเครื่อง
กล้องจะขึ้นไปตามบ้องไฟนะครับเราดูได้ที่ YouTube นะครับ YouTube พิมพ์คำว่า ซี ที วี Thailand ก็จะเห็นนะครับ
บั้งไฟเรา
กล้องจะขึ้นไปตามบ้องไฟนะครับเราดูได้ที่ YouTube นะครับ YouTube พิมพ์คำว่า ซี ที วี Thailand ก็จะเห็นนะครับ
ผู้ช่วยผู้ช่วย ไปไหนแล้วไป ไปเราตามกล้องก่อน เอาไปตามกล้อง